สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนี่มาหักข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ที่ผมได้ปลูกไปนะ ก็เริ่มได้เวลาเก็บแล้วเห็นไหมไหมเขาแห้งแล้ว นะครับ ไหมเริ่มแห้งก็วันนี้จะ พามาหักข้าวโพดเลย น่าจะได้ประมาณ 4-5 ฝักอยู่นะครับ เป็นข้าวโพดแบบอินทรีย์นะ ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรหรอก ใส่แค่พวกปุ๋ยคอกแล้วก็ น้ำหมักเศษอาหารนะครับ ก็หักเอาไปเลย นะครับ ก็ มันอาจจะฝักไม่สวยไม่สมบูรณ์มากหรอกนะครับ แต่มันปลอดภัย เพราะว่าเราปลูกกินเองไง นะครับ อย่างน้อยก็ยังดีที่ปลูกได้กินนะ ฝักน้อยฝักใหญ่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังดี นะครับ เดี๋ยวก็จะ พามาแกะดูด้วยนะ ว่าฝักมันเต็มไหมนะครับ หลังจากที่ผมได้เคยพาผสมเกสรไปนะครับ ก็อัดคลิปไว้อยู่นะครับ ผสมเกสรข้าวโพด เพื่อให้อัตราในเมล็ดของเขานะครับ มันสมบูรณ์มากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะมาดูเนาะว่า เมล็ดในฝักข้าวโพดนั้นมันสมบูรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการศึกษาเรียนรู้ทดลองปฏิบัตินะครับ ก็ อยากปลูกอันไหนทดลองทำอันไหนก็ปลูกไปนะครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าดี เพราะว่าผมปลูกข้าวโพดได้กินได้สำเร็จแล้วนะครับ ครั้งก่อนไม่ค่อยได้สำเร็จ ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ แต่ครั้งนี้ก็ยังดีนะครับ ถึงมันต้นอาจจะเล็ก นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเร่งไง นะครับ เป็นปุ๋ยพวกอินทรีย์อย่างนี้มันอาจจะ ไม่สมบูรณ์มากหรอก แต่ว่ามันปลอดภัย มันดีต่อสุขภาพของเรา นะครับ ลดต้นทุนไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีอะไรหรอก นะครับ แต่สำหรับผู้ที่คนเขาทำค้าขายอะไรเงี้ย เขาก็ต้องอาจจะใช้เคมีบ้าง นี่ครับเราก็จะมาแกะดูเลย นะครับ แกะดู ผมคิดว่ามันต้องเต็มฝักนะ เพราะว่า จากการสัมผัสดูเนี่ยมันรู้สึกแน่นๆนะครับก็ดีนะ ข้าวโพดข้าวเหนียวนี่มันก็จะกินไปเหนียวๆเหมือนข้าวเหนียวแล้วก็จะออกหวานๆนิดๆก็อร่อยนะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ ชอบกินข้าวโพดหวานสีเหลืองมากกว่าเนาะ เดี๋ยวจะหาพวกข้าวโพดสีม่วงแล้วก็ข้าวโพดอะไรสีแดงๆมาปลูกดู แต่ว่าพันธุ์มันหายากนะไอ้ข้าวโพดทับทิมสยามสีแดง ผมก็อยากลองปลูกเหมือนกันนี่เห็นไหมทุกคน นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ มีเม็ดเยอะอยู่นะครับ ก็เม็ดเยอะแต่ว่า ส่วนไอ้ตรงด้านบนมันอาจจะรีบๆหน่อยก็ไม่เป็นไร แต่ก็ได้กินเห็นไหมทุกคนนี่ ฝักก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ กินฝัก2ฝักก็อิ่มแล้วนะครับ หลังข้าว นะนี่ไว้เอาไปต้มกิน หรือปิ้งกินก็ได้นะครับ ถือว่าดีนะ ภูมิใจที่ เราปลูกก็ได้กินอย่างเงี้ย นะครับ ถึงมันไม่ได้มากมายอะไร แต่ว่ามันก็เป็นความสุขให้เรา ปลูกอะไรก็ได้กินอันนั้นแหละ นี่นะครับฝักเล็กๆก็เห็นไหมเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีเหมือนกันนะครับฝักเล็กๆน่ารักตะมุตะมิ นะครับแต่ถ้าหากที่ ปุ๋ยเคมีมันจะใส่เป็นระยะระยะมันก็จะเร่งเขาก็จะเติบโตตามแล้วก็ฝักก็จะใหญ่ไหมก็จะเยอะเกสรตัวผู้ก็จะเยอะ เมื่อเราผสมมันก็จะได้ฝักที่ใหญ่อันนั้นคือการส่งขายที่เขาทำขายตามตลาดแต่นี่เราปลูกกินเองเราไม่ซีเรียสนะผมไม่ซีเรียสหรอก นะครับเพราะว่าเราก็ปลูกทานเองจะไปซีเรียสอะไร นี่ฝักนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่สมบูรณ์ดีนะเห็นไหมครับเม็ดก็เยอะเนี่ย โอ้โหนี่ฝักนี้ถือว่าดีเห็นไหมครับเม็ดเยอะมากทุกคน นะครับมีพื้นที่นิดๆหน่อยๆก็ปลูกนั่นปลูกนี่ไปผสมผสานหลากหลาย นะครับปลูกอันนั้นก็ได้กินปลูกอันนี้ก็ได้กิน นะครับดินหลังจากที่ผมปลูกข้าวโพดนี้ก็จะพัก ดินแล้วก็เอาน้ำหมักมาราด นะครับหมักดินเอาไว้ก่อนแล้วก็ค่อยหาพวกพืชอื่นมาปลูกต่อไป นะครับพื้นที่ก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอกนะครับพอแต่ปลูกนั่นปลูกนี่นิดหน่อยได้กินแหละ นะครับข้าวโพดผมก็จะปลูกเรื่อยๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบกินข้าวโพด นะครับทุกคนก็นะครับใครมีพื้นที่เยอะพื้นที่อะไรก็ปลูกไป นะครับนี่นะครับเสร็จแล้วทุกคนได้5ฝักนะครับ นี่ครับเพื่อนๆข้าวโพดของเรา นะครับถือว่าดีนะครับได้ปลูกเองทานเองก็มีความสุขนะครับเพื่อนๆก็วันนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับเพื่อนๆผมขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ